สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยามบ่ายๆ กินข้าวแล้วก็สิลงมามัดข้าว บ่อนพ่อไก่น้อยตัดเนาะ มันตัดผู้เดียวมันได้อยู่ หนึ่งงานสองสามสี่ห้า ได้ห้างานเนาะ ซุมเฮาเกี่ยว สี่คนได้อยู่หนึ่งสองสามได้สาม คือว่าข้าวมันล่มแน่ เขาเจ้าตัดมันสิไวกว่า ใช้จักรตัดกับเกี่ยวน่ะตัดสิไวกว่าเกี่ยวเขาเจ้าว่า แต่ว่าแรงงานน่ะวันละสี่ร้อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดตัด เขาเจ้าจ้างตัดน่ะวันละสี่ร้อยบาท สิได้ดีอยู่ จักร จักรเขาเจ้าแต่ว่าน้ำมันเรา ค่าแรงน่ะวันละสี่ร้อย แต่ว่าก็มันสิได้หลายกว่าพวกเกี่ยวอยู่ แต่ตัดข้าวยืน ได้ดีหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องวันละสี่ร้อย น้ำมันเรา จักรเขาเจ้า นี่แหละคือนี่ผู้ผู้เดียวตัดนี่มันได้หลายได้หนึ่งสองสามสี่ห้าล่ะ เขาจ้างแนวนั้นว่าซั้นบ้านเรา แต่ทางง่ายน่ะคือรถดูดนั่นแหละ รถเกี่ยวรถดูดน่ะง่ายกว่ากัน มันยากแต่ตอนตาก แต่ทางไทยน่ะ เขาเจ้าเอาเป็นไร่บ่ แต่บ้านเราผัดบ่ได้เว้าเป็นไร่ มีแต่ว่า อั่น เป็นสอบ สอบกระสอบละโลด ไก่น้อย ไก่น้อย เอาบ่ แกะบ่ขนมน่ะ หึ ไก่ มาสิแกะให้นี่ ฮะ บายปะลุง ตัวยุ่ง มัดข้าวตัดยากยากแหน่เด้อพี่น้อง บ่คือมัดข้าวเกี่ยว เพราะว่าตัดมันย้ายไปเพื่อสิได้ฮุบ เก็บนำ แต่ว่ามันไวมะ คือตอนตัดน่ะไว แต่ว่าแรงงานน่ะวันละสี่ร้อยแม่นบ่ เขาเจ้าว่า ผู้เขาเจ้าไปรับเหมาตัด มัดหอบเดียวพี่น้อง ดึงเข้ามาเลยก็อันนั้นเลย แล้วฮุบเอาเลยบ่ อืม หน้าประดับยังอยู่หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกยังเจ็ดยังเจ็ดให้ เจ็ดงานแต่ว่าให้ใหญ่แน่ โอ้ ผมก็ได้ให้ครึ่ง ลงรอบแรงเลยมัดเขา บ่ทันมืดพอร้อยซ้ำตอกนะ สองคนเกี่ยวสามคนมัด
จับกล้องให้บ่ ฮะ จับกล้องให้บ่
สิได้อยู่เขานี่ มามัดกันนัก
ลาไปไหนถ้วยดู
โอ้ยประมาณ
สบายดีพี่น้องถ้วยหน้าทงยังบ่ถือ ถ้วยหน้าทงนาว่าสามสิบลงมา เลย สบายดีท่านผู้ชม ถ้วยหน้าทงยังบ่ถือ
สิได้ สี่ ตัวย่างนี่สิได้อยู่สี่สิบ
อ๋อเหือเขาตา
แถวนี้นะสิได้สี่ประมาณสี่สิบนี่แหละ
ใช่
นี่มีแต่โตบ่ทันได้มัดบ่ทันได้เกี่ยว ไปดอกสี่สิบ
พอมันกลัวเดี๋ยวนี้ เขาเอามันนาจะเบิ่งดีกว่ามีแต่ห่วงโอ้โห
เอาจูนี่ก็ได้แล้วสาม สามสิบนี่นะ เจ็ดแปดสิบ
มัดไปจังได้น่ะ
สบายดีพี่น้องมันมัดยากเขาตัดเนาะ
เนาะ บ่มัดเป็นแถวไปมัดไปจังได้น่ะ
ดึกปูเขา
คือบ่เอาทงมือ บ่ เอาเบิดโลดนะเฮ้ยยังน้อยเดียวนี่ก็จง
โอ้ยเอามาแล้วจะก่อนเนาะ
โอ้ขั้นหลังได้บันเหือออก เหือออกแล้วขั้นหลัง
ไทยนะงามกูเลย ยาว นักคือคือ เขา โอ้โหมักใหญ่ เบาเขา เบาเบา สบายดีแล้วเฮ้ย
อืม
ฮะ
อืม ลาบกินในน้ำคือควงแทงัวน่ะบ่
สบายดีเท่าพี่น้อง รอบแรง
ตะไลงัว
เบิ่งแน่นะ
ห่วย เอางัวขวงเฮ้ย
วันละสี่เลาะเขาเจ้าตัด
สี่เลิกเขายังบ่อยากเฮ็ด เนาะดำ สี่เลิกเขายังบ่อยากเฮ็ดเด้ตัด
ไว้นะ อย่างมันมาอีกแค่ หลุดลงเลย
พูน่ะพู รถก็หังซะมันจอดพูนพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง
มันแล้วเลย
ซูมได้บ่นะไสผู้เด้ผู้ พูนพู รถเกี่ยวข้าวดูดข้าว กินน้ำหลายแล้วแน่นท้อง
เป็นเรื่อง
กินตำบักหุ่งแล้วเล่งน้ำ
เนี่ยพวกนี้น่ะ
มัดแล้วก็ต้องได้เก็บน้ำทุกครั้ง ห่วงเต็มอยู่ ตัดนะเขาเหี่ยได้พี่น้อง
มันสูงแน่เขาสูงที่มัน
ตัวสูงแน่ตัวหาก็เกิดแน่
เอาแบบบ่บ่มัดเป็นหยัง ฮุบขึ้นฮุบขึ้นโลด
โอ้
ฮะ
อ่ะ
เอาเขาเห็นอยู่แกเขาไปกันกอกนะ เขาเจ้าฮุบขึ้นรถไถแล้วนะ
ห่วงแดงหู
มาเขาแก่
พวกหัวแตกเลยมาคืนนี่
อืมได้แสน
เดี๋ยวลักแสน
อ้าวเจ๊ดำลุ่นเพลงบัด
มื้อนั้นมื้อนั้นได้ห้าหมื่นมื้อคืนนี่ได้แสนป้าโต
ไปลองอันเดี๋ยวกูเฮ้ยเฮากะ
หาก็ได้เท่าได้เนาะ
เอาเสียงอัน เอาแบบขี้เล่กูหมู่
หมื่นกว่าวะ ได้หกแสนถึงเจ็ดแสนกว่าวะ
หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
หกแสนเจ็ดหมื่นกว่า
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยามสวยๆ เก้าโมงครึ่งละมามัดเขา หน้าประดำพี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตก ถือว่าแห้งเติบแล้วตกยามนี่เปียกเบิดเนาะ เลยมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวมีแต่มัดอย่างเดียว มัดมัดเข่าตัด หัวโป ลุงวันว่าสิมามิดเลย เป็นอะไรว่าแล้วฝนสิมา น่าจะให้นี่เบิ่ง สองสี่ หกแปดแปดแปดให้พี่น้อง แปดงานน้อยๆนะ
นี่อยู่หูสองให้
ตัวเมื่อวานนี่บ่
วัดสมก้อน
สบายดีพี่น้อง
ฝนตกก็บ่ได้หยุด แดดก็บ่ได้หยุด คันบ่แล้ว ตกก็เกี่ยวประดำว่า เพิ่นเฮ็ดเพิ่นซะวานนี่ปบนำก็บ่ทัน
คนขึ้นรถประทันในห้อง
อืม
ขึ้นรถรถ
ได้สองรถแต่ว่ายัดเต็มๆเมื่อวานนี่ หมดสองร้อยมัดผู้ใดของข้อยน่ะ แต่แสดงว่ารถละสองร้อย สองร้อยพอนบ่
พอฮอดน้ำมันขาดหลายสองมัดนึงครับ นึงมันขาดหลาย
อ๋อ ของข้อยก็บ่ได้หลายปานใดดอก
สูงเฮามัดแค่หมู
แถมมันเอาใส่สามพอนต่อพอนหนึ่ง ต่อมัดหนึ่ง อันนี้ตัวตัวยุ่งอันนี้นะนี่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  นี่ สวัสดีป้าลุงมึงดู
สบายดีปะลุงนะแม่ลูก มันเก่งเหรอ
มามันสิขึ้นได้อยู่บ่รถมันสิแห้งอยู่บ่ เฮาเอารถไถเพิ่นเมื่อจมอยู่ว่าซั่น
ไว้กับน้ำมันสิเบิดเมื่อทอดวะ
เอาอัน รถไถอันป้าดามแก่เพื่องเมื่อให้งัว หมอไก่น้อยผัดจมว่าเฒ่าเอารถไถไปหยังว่าซั่น ถามหาอยู่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น เพิ่นมัดแล้วเนาะเพิ่นสิปั่นแล้วก็จั่งสิลงมืออีก ถ้าเพิ่นได้คนงานก็สิอาจสิมื้อเดียว บ่าวซินได้จักคน หากข้อยแนมไปน่ะหลายเท่าใด
ก็แล้วบอกมัน นั่นนั่นนั่น
เฮ็ดแนวใดน่ะ โอ้ อีกสามสี่ปี คือสิเฮ็ดเวียกนำได้เอ้า เรียบร้อย รถบ่แฮงคันอันนี้น่ะ ฮะ ตัดน่ะไวเด้อพี่น้องเอ้ย ซ้ำจ้างคนสามคนพู้น
ห้าคนต่อเครื่อง
ตัดน่ะ แต่ว่าวันละสี่ร้อยเขาเจ้าตัดเนาะเอาเอาเครื่องตัดน่ะ เครื่องตัดหญ้ามาตัดข้าวมาดัดแปลง บ้านเฮาสินิยมใช้ นิยมตัดเนาะ
ตัดหมัดเด้
แต่ละหักมัดน่ะยากยาก เว้าซื่อเลยพี่น้องแอวน่ะก็ปวดเบิดเพราะมันก้มเด้เห็นบ่นี่แหล้วนี่ ก็ก็เพื่อสิแล้วแต่ละอัน ต้องใช้ความอดทน ฮะ
บ่เป็นให้ยาก
เออ ผมเขาเจ้าเฮียนตัดใหม่
เอาเขาจัด ว้ายขึ้นบ่ได้ลูก
รถเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งบ้านศรีสว่างพี่น้อง ยังบ่ได้เมือ
รถฮุนไดได้แก่รถคันนั้น
รถสิมาในเถียงข่อยนั่นแหละ
คือโดนฮุนไดแก่
อ้าวมันมีรถสองคัน ฮุนไดแก้ข้าวพร้อม
ห้อง
แก่รถเพาะ
อืม
ห้องใส่อยู่ไปลงให้แน่เขาเจ้าก็แนม เขาเจ้ายืนเขาลาบ
หมอมาหมอสิทะหมอสิเบิ่งข้าวข่อยนี่โอ้ยังเขียวอยู่ว่าเลยเนาะ
เดี๋ยวขึ้นมากกว่าเฮ้ย
ป้าดำเบิ่ง อันน่ะเพิ่นตากข้าวอยู่เถียงผม ยันไก่ซะ
เอาเอามันสิลงทับหัวเพิ่น
แกงอยู่ดอกมันบ่ได้เปียกแห้งปานใด
ผู้ทุ่งผู้พี่น้อง
เขาเจ้าแห่งตัด
เขาเจ้าตัดสองเครื่อง
ขึ้นเขาจนดึกดื่น
เห็นบ่ พี่ตั้งแต่พี่เข้านะยังบ่ทันได้มัดจักพรนี่เอาขึ้นพี่ แต่พี่ขึ้นผู้
อันใหญ่เนี่ยของก็เอาขึ้นหน่อยนึง ใหญ่เพิ่นน่ะ
หน้าเบากับตันเพิ่น
ยานเราก็ยัง เขาเจ้าสิตัดแล้วแล้วเขาเจ้าจะสิมัด
บ่ยานมันหล่นบ่ซะ มันยามเช้าเอาบ่
บ่รู้ดิ
เขาเจ้าก็ตัดตั้งแต่มื้อที่เฮาเกี่ยว
โอ้ไก่น้อยเอ้ยมาอยู่ห่มพี่นะ
ซั่นละให้แม่ใหญ่ลงมา
มาไว้ ฮะ ขึ้นมาเลย รถแห้ง แรงม้ามาเลย ฮะ เออ บึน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 เรียบร้อยยกล้อพร้อม ฮะ <laughs> มันขึ้นไม่ได้เลยเออโยนฟาดมาเลย
เจ้านี่โทรถามแขกว่ามีน้ำยานางบ่แม่เฒ่าว่าบ่ฮู้เรื่อง ร้านแขกมีน้ำยานางไหม
หน้าบ่าว บอยนี่แล้วเบิดทงนี่ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ เราได้จัก
บอยนั่นแหละสิแล้วน้ำล้างหมูข้าวเจ้าเนาะ
เออยังแต่ข้าวเจ้าแต่เที่ยง ยูน ห่านค้าผู้ ผู้ งัวพ่อใหญ่พาม เราปล่อยไฟสอดสำบายอหลี ฮะ โอ้ยพี่น้องเขา
แขกเรียบร้อย
เขาจะตัดเขานะ เด้น่ะสองเครื่องพู้น เพราะว่าเครื่องหนึ่งมันสิประมาณ สองสาม คนพู้นนะ สอง สาม สี่ คน
เฉลี่ยละห้าคนต่อเครื่อง
ซ้ำจ้าง อืม มันก็สิไวแต่ว่ายากก็เถอะ
ที่หยุดเจ็บด้วย
คือเก่งแท้หลานคนนี้ หือ บ่
คนต่อเครื่องห้าคนต่อเครื่องง่วย
โอ้งัวพ่อใหญ่พามก็โอ้ย ปล่อยลงมาเลย
แล้วลูกกินแล้ว
โอ้ บ้านนั้นบ้านแม่อาเต้อะนะสามหลังเรียน กำลังเฮ็ดอยู่ในคนจะเขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่นะยังสร้างอยู่ คือน้อยคนเนาะเขาเฮ็ดเก็บ เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องอยู่หน้าป่าดำลมซอยวอยอยู่เดี๋ยวนี้ พ้อกันคลิปหน้าสำบายดี